บอกฉันมาเลยบอกมา
สวัสดีค่ะ
ฉันจะทำเดี๋ยวนี้เลย
มาเจอกับแม่ติ๊กจ๋าในแดนใต้อีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ฝนตกเนาะ
ความรักของฉันไม่สมบูรณ์แบบเหรอ
กินข้าวกันค่ะ
แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ
กินข้าวกัน น้ำจิ้ม เห็นไหมคะ น้ำจิ้มปลาย่างค่ะ
เขาอาริก็กลับไปที่วัง
ปลานิลย่างค่ะปลานิลย่าง เนี่ยค่ะ
ตอนนี้เขา15และคำตอบบิดาของเขามากกว่าเดิม
ปลานิลย่างค่ะ
ทุกคนจะออกจากวัง
เดี๋ยวเราจะแกะ
เขาไม่ค่อยได้นอน
กินข้าวด้วยกันนะคะ ปลานิลย่าง
เขามองแต่ว่าวันนี้จะเป็นคืนที่พวกนางฟ้า
เดี๋ยวจะแกะสักครู่นะคะ
พาคนรักของเขาไปหรือเปล่า
นี่ค่ะ
แล้ววันหนึ่ง
นี่ค่ะ
พอกันที ฉันจะตามเธอไปวันนี้และ
ไข่ใหญ่ๆค่ะ
แค่ไหน
<laughs> ตะไคร้ค่ะตะไคร้
ความรักของคุณสมบูรณ์แบบ
จะมีเครื่องเทศค่ะ ในท้องปลาค่ะ มีตะไคร้ ใบมะกรูด โหระพาค่ะ
สามีของคุณ
ดับกลิ่นคาวเนาะ
ผมมาเพื่อจะพาคุณกลับไป มากับผม
เนี่ยค่ะ ปลานิลย่างค่ะ กินข้าวกันค่ะ แล้วก็มีน้ำซุปต้มไก่ค่ะ ต้มไก่ขมิ้น นี่ค่ะ
คุณจำผมไม่ได้เหรอที่รัก
ต้มไก่ขมิ้นค่ะ ต้มไก่ขมิ้น
แคทเธอรีนรู้ว่าเขาแข็งแรงเกินกว่าเหตุ
นี่ค่ะ ต้มไก่ขมิ้น มันจะน้ำเหลืองๆค่ะ ต้มส้มไก่ขมิ้นค่ะ
ไม่ คุณโกหก
แล้วก็มีผัก มาค่ะ กินข้าวกัน เมาท์มอยหน่อยค่ะ ช่วงนี้ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือยังเอ่ยฟื้นตัวกันหรือยัง
ไม่แคทเธอรีน คุณเป็นของผม
เศรษฐกิจแบบนี้ ฝนตกด้วยค่ะ ช่วงนี้ มีเรื่องอยากจะคุยปรึกษาค่ะ แต่คิดไปคิดมาแล้วค่ะ อยากกลับไปขายขนมขายของต่อแบบ ขายของขายขนมต่อที่เป็น ตามหน้าโรงเรียนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกเนาะ ก็คิดหนักว่าเราจะทำยังไงดี ฝนตกแรงด้วย แล้วก็พอช่วงฝนตกเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยมีค่ะ จะเงียบมาก ขายของไม่ค่อยจะได้นะคะ เดี๋ยวเรากินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ ขายของไม่ค่อยจะได้แล้วก็ สักครู่ ขายของไม่ค่อยจะได้แล้วก็ อยากเป็นกำลังใจให้แม่ค้าพ่อค้าทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าแม่ติ๊กจ๋าเคยขายของตลาดนัดมาก่อนค่ะ แล้วก็รู้ว่า <coughs> ฝนตกอะค่ะ เวลาฝนตกเนี่ย <coughs> จะลำบากมากลูกค้าไม่ค่อยจะมีค่ะ <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นภูมิแพ้แล้วค่ะ ภูมิแพ้แล้วก็เจอฝนนิดหน่อยก็จามไอแล้วค่ะ ก็เลยไม่ค่อยอยากออกไปไหนค่ะ
ก็ยังเป็น
ส่วนมากก็จะทำกับข้าวกินข้าวที่บ้านกันเนาะ แล้วก็ รู้สึกว่า อยู่เฉยๆแล้วก็ทำกับข้าวกินอะไรเงี้ยมันเบื่อค่ะคนเคยทำงานเนาะคนเคยทำงาน แล้วก็อยากจะไปทำงานต่อแต่ว่าเขาก็ยังไม่เปิดรับทำงานเนาะ แล้วก็อยากกลับไปขายของต่อมี2อย่างที่อยากทำอยากกลับไปทำงานถ้าไม่ทำงานก็ต้องขายของต่อค่ะขายของตามตลาดนัดนะคะ แต่พอดีว่ามาเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วก็ อยากจะทำต่อไปอยากจะทำรอเปิดเทอมลูกอะค่ะ วันที่1กรกฎาคมนี้เนาะจะเปิดเทอมกันทั่วประเทศใช่ไหมคะ <coughs> แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะมาก
หรือมี
แล้วก็เนี้ยค่ะ อยากจะหารายได้พิเศษส่งลูกเรียนนะคะ เพราะว่า เราก็หาไม่ทันเนาะ ลูก2คนค่ะ มีใครอยากจะช่วยไหมคะช่วยกันบ้างก็ได้นะคะ สนใจโทรมาได้นะคะมีเบอร์โทรนะคะ ช่วยกันเลี้ยงลูกค่ะ <coughs> แต่ว่า พูดเล่นนะคะหยอกหยอกค่ะ อยากจะหารายได้พิเศษขายของอะไรเงี้ยค่ะ แต่ฝนตกแล้วก็ร่มของเราที่เคยขายของตลาดนั้นเมื่อก่อนร่มของเราพอไม่ได้ไปขายแล้วก็มันขึ้นสนิมอะค่ะตัวขาคันชักเนาะ ขาคันชักที่กางขึ้นแบบนี้ค่ะมันขึ้นสนิมแล้วก็มันหักผุหมดแล้วค่ะ ผุหมดแล้วแล้วก็ หัวแก๊สเราใช้แก๊สตัวเก่าไม่ได้แล้วค่ะหัวมันเป็นสนิมเราก็ต้องซื้อตัวรองหัวใหม่ที่มันเป็นขาตั้งๆขึ้นมา ประมาณ60-70 เซนนะคะ เพื่อตั้งหัวแก๊สใหม่เนาะเราจะขายขนมกันนะคะ แต่ว่าคราวนี้ เรา รอดูสถานการณ์ว่า ถ้าเปิดเทอมปุ๊บเรามีเวลาว่างแล้ว เพราะว่าลูกไปเรียนแล้วเราไม่ต้องทำอะไรในบ้านเยอะ แล้วเราก็จะไปขายของหน้าโรงเรียนลูกนะ แต่ว่าช่วงเนี้ย เราไม่มีรถทุกเราไม่ได้เป็นคนร่ำคนรวยแล้วเป็นแม่ค้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเนาะ แต่ว่าเราจะดิ้นรนทำทุกอย่าง ช่วงที่ไปหาเห็ดนี้ไม่ใช่หามาทานอย่างเดียวค่ะหาขายด้วยค่ะ แต่ว่าอยากขายของค่ะอยากกลับไปขายของต่อค่ะ ใครมีความเห็นอะไรนะคะช่วยแนะนำมาด้วยนะคะ กินข้าวกันค่ะ ปลานิลย่าง แล้วก็ เนี่ยค่ะข้าวที่กิน เนี่ยข้าว ค่ะ ไรเบอร์รี่ ทำให้ไม่เป็นเหน็บชาค่ะ ปกติจะเป็นเหน็บชาบ่อยด้วยค่ะ นี่ค่ะ เย็นแล้วค่ะ ประมาณ2 ทุ่มแล้วค่ะ หิวข้าว ไว้ค่อยลดวันหลังเนาะ กินก่อน มาค่ะ กินข้าวกันค่ะ ทุกคนทุกคนเลยนะคะ มาเลยค่ะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์แบบนี้ก็แย่ๆกันหน่อยนะคะ <coughs> ลูกๆเหรอคะ ลูกๆมีคนถามว่าลูกๆไปไหน ลูกไม่เคยออกกล้องเลยค่ะ ทานข้าวก่อนแม่ทั้งสองคน แล้วก็เข้าห้องเลยค่ะ เข้าห้องเลย ทานข้าวเสร็จทำอะไรเสร็จเข้าห้องเลยค่ะ เหมือนรู้สึกเหงา <laughs> อยู่คนเดียวเหงาค่ะ อยู่คนเดียวค่ะ เหมือนอยู่คนเดียวเลยค่ะ ที่ปรึกษาไม่มีค่ะ เหงาเนาะ <coughs> ก็เลยมาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะค่ะ พี่ป้าน้าอาค่ะ เหงาค่ะ หาเพื่อนคุย ไม่มีใครคุยด้วยค่ะที่บ้าน เขาเข้าห้องกันหมด เหลือจิ๊กจ๋าคนเดียว อ๋อลืมบอกไปค่ะ มีน้ำพริกกะปิด้วยค่ะ น้ำพริกกะปิ จะหมดแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิ ช้อนบัง กินไปตามประสาค่ะ อะไรก็ได้ ได้หมดค่ะ หิวค่ะช่วงนี้
เดินทางออกจาก เดินเข้าป่า แต่ไม่พบอะไร
ปลานิลนี้ไม่ได้ทำเองนะคะ
น้อยไม่เคย
มีผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้ค่ะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ปกติก็จะทานน้ำพริกกะปิ ต้มไก่ขมิ้นค่ะ วันนี้ <coughs>
ตอนนี้ฉันเริ่มตั้งใจของนาย
อยากกลับไปทำงานแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ฉันก็จะไม่ยอมแพ้
เดินมาอีกหน่อยสาวน้อยเป็นต้นไม้คู่
ซดน้ำแล้วร้อนคล่องคอค่ะ อร่อย
สวัสดี กำลังจะไปไหนเหรอ
เพื่อนบอกว่าคิ้วไม่ค่อยมีนะคะ พอดีว่าเย็นแล้วค่ะ ไม่รู้จะแต่งไปไหน ก็ไม่ออกจากบ้านอยู่แล้ว ก็เลยไม่ไปไหนอะค่ะ
สาวน้อยใจสลาย ปีนขึ้นต้นไม้กิ่งไม้แห้ง
มากินข้าวกันค่ะ
จนกระทั่ง
ปลานิลย่าง
เริ่มออกเป็น น้ำออก
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
ต้นไม้ขอบคุณ สาวน้อย
ชิ้นโตๆ
ปีนออก ถัดมา มีต้นองุ่นกำลัง
<coughs>
ข้างต้นมีขั้วงูกระหัวต้นองุ่นพูดกับสาวน้อยว่า สวัสดี ต้นแผ่นดินแห่งนี้ ฉันจะขอบคุณเธอที่ช่วยเหลือ สาวน้อยหยิบขั้วขึ้นมา และเริ่มตัวเองจนมีเครือข่าย โอ้เจ็บมือหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็หาย ฉันต้องช่วยเหลือผู้ที่กำลังลำบาก
ต้นองุ่นออก ออกเป็น มีเตาอบ
ขออนุญาตแทะหัวนะคะ หัวปลา ชอบทานหัวปลาค่ะ
ฉันได้ไหม ฉันจะตอบแทนเธอที่
หัวปลาค่ะ
สาวน้อยใจสลายเห็นเตาในบ่อน้ำจึงคิดถึงพรรคพวก
เดี๋ยวแกะก่อน ใช้มือนะคะ
ผสม
ล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างก่อนมาทานข้าวค่ะ
รองเท้าทั่วเตา ตอนนั้นเตาอบดูเหลืองหน่อย แต่มีเท้าหนูสกปรกแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวล้างออกได้
หัวปลาค่ะ
กำลังลำบากอยู่
สาวน้อยใจสลาย ออกเดินทางต่อถัดมาอีกหน่อยมีบ่อน้ำสาวน้อยเรียกเต่าน้อย
โอ้สวัสดี พูดกับเธอ
สาวน้อยใจสลาย ปีนออก แล้วขับรถ
โอ้ ออกได้ค่ะ ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากอยู่
บ่อน้ำขอบคุณสาวน้อยจอมขยันออกเดินทางต่อ อีกหน่อยเธอได้ยินเสียงเล็กๆว่า
สำลักค่ะ มันไหลลงคอเลยดูด
ได้ไง ฉันจะตอบแทนเธอที่ช่วยเหลือเลย
สาวน้อยจอมขยันทำตามคำและสุนัขมีไข้ ขอบคุณสาวน้อย สาวน้อยจอม
จุ๊บหัวปลากันค่ะ
มีเช้าวันหนึ่ง เธอเดินมาเจอบ้านหลังหนึ่ง มีเทพธิดา7 คนอาศัยอยู่
ขอโทษที่รบกวนค่ะ นี่เพื่อนลูกน้อย ขอพักที่นี่ได้ไหมคะ ทำงานทำค่ะ
เธอตื่นเช้าทุกวันเพื่อทำความสะอาดห้องหนึ่งห้อง เธอไม่เคยเข้าห้องที่7 มีสาวน้อยมีเงินมากพอ เธอขอกลับบ้านไปหาครอบครัว
ตอนที่เธอจะกล่าวที่บอกเลยทำไมไม่เคยอยากรู้เรื่องห้องที่7เลยล่ะ
อร่อยหัวมันมากเลยค่ะ
และที่ฉันมาที่นี่หน้าที่ของฉันเชื่อฟังคำสั่งของผู้
หัวปลามันมาก อร่อยค่ะ
ประทับใจในความขยันของเธอสาวชั่วโมง ที่ได้จึงออกไป
เหล่าเทพธิดาพาสาวน้อยไปยังห้องที่7ห้องนั้นมีเงินทองมากมาย
กลิ้งบนเงินทอง เธอไปเต้น
สาวน้อยจอมขยันทำตามคำสั่งเธอกลิ้งบนกองทองและเธอเปล่งประกายราวกับอะไร เพราะเงินทองที่ติดอยู่บนตัวเธอ เธอโบกมือลาเหล่าเทพธิดา และออก
หมดค่ะ
เธอบอกทางกลับบ้านสาวน้อยจอมขยันเจอเจ้าสุนัขที่เธออ่อนมุกปลูกของห้องเธอเอาชนะเป็นไข่มุกไม่ใช่ของ
มาสิ ช่วยเหลือฉัน เอาไข่มุกมาจะได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลย
สาวน้อยจอมขยันทำไข่มุกรอบข้อมือขาและหลังเธอขอบคุณสุนัขและออกเดินทางถัดไปอีกหน่อยสาวน้อยจอมขยันเจอบ่อน้ำที่เธอช่วยทำความสะอาด
โอ้บ่อที่สาวน้อยเธอช่วยเหลือฉัน บ่อที่ก็คือน้ำจากกระถาง
มีเหยือกน้ำมากมายรองให้ผู้ที่เดินทางกลับบ้าน สาวน้อยจอมขยันหยิบเหยือกน้ำและตักดื่มน้ำจนครบ เธอขอบคุณบ่อน้ำและออกเดินทางต่อ เดินถัดไปอีกหน่อยสาวน้อยเจอเตาอบที่เธอช่วยซ่อมเธอช่วยเหลือฉันแต่กินขนมเตาเล็กๆ เจ้ากล่าวสิ สาวน้อยจอมขยันกินจนอิ่ม เตรียมเอาไปฝากพ่อของเธอด้วย เธอขอบคุณเตาอบและออกเดินทางต่อ เดินต่อไป สาวน้อยจอมขยันเจอเจ้าต้นองุ่นที่เธอช่วยปลูกมาที่สาวน้อยเธอช่วยเหลือฉันมาที่ มาดื่มน้ำองุ่น น้อยจอมขยันดื่มน้ำองุ่นจนอิ่มและเอากลับบ้านไปสู่พ่อของเธอด้วย เธอขอบคุณต้นองุ่นและออกเดินทางต่อ เดินต่อไปอีกหน่อยเขาก็พบจนต้นไม้ที่เธอเคยช่วยปลูกแห้งออก ต้นไม้เขียวขจีออกลูกแครอท เธอช่วยเหลือฉัน
อืม
ลูกแครอทจากฉัน
<coughs> อร่อย
สาวน้อยจอมขยันกินลูกและเด็ดกลับบ้านไปฝากพ่อของเธอด้วย
อร่อยค่ะ
เธอขอบคุณต้นไม้และออกเดินทางต่อเมื่อมาถึงที่บ้านเธอดีใจที่เห็นพ่อ พ่อไม่ได้มาและยืนรอเธออยู่ที่ประตูหน้าบ้าน สาวน้อยจอมขยันวิ่งเข้าไปกอดพ่อ เมื่อได้เห็นเธอเขาแปลกใจที่เห็นสามีแข็งแรงและลูกเลี้ยงร่ำรวย
ปลาตัวใหญ่ค่ะทานคนเดียวไม่หมด
สาวน้อยจอมขยันมีเงินทองติดตัวมามากมายตั้งแต่หัวโตแล้วเธอและพ่อเดินเข้าบ้านโดยไม่สนใจแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงรู้ตัวว่าเป็นสามีของเธอคงไม่อยากให้เธอแน่ เธอรีบเรียกลูกสาวและบอกให้เธอออกไปหางานทำที่บ้านของเธอ
ลูกทำได้แต่ไข่มุก ก็ไม่ทอดกลับมา
สาวน้อยจอมขี้เกียจโบกมือลาแม่และออกเดิน เดินทางมาไม่นานก็พบกับต้นไม้ที่แม่ปลูก ต้นนี้ขอให้เธอช่วยทำกิ่งไม้แห้งออก แล้วจะตอบแทนที่ช่วยเหลือ
ไม่เสียโอกาสนะ ไม่ยังไงก็ตามฉันไม่อยากให้อยู่เฉยๆเท้าสวยๆของฉันสกปรกเพราะกิ่งไม้แห้งๆหรอกนะ
สาวน้อยจอมขี้เกียจออกเดินทางต่อถัดมาอีกหน่อยต้นองุ่นกำลังจะเขียวขจีน้องสาวน้อยจอมขี้เกียจช่วยพรวนดินและจะตอบแทนที่ช่วยเหลือ
แดดร้อนแบบนี้น่ะเหรอไม่ว่ายังไงก็ตามฉันไม่อยากให้อยู่เฉยๆเท้าสวยๆของฉันสกปรกเพราะต้นไม้แห้งตายหรอกนะ
สาวน้อยจอมขี้เกียจออกเดินทางต่อถัดมาอีกหน่อยมีเตาอบแตกมาน้องสาวน้อยจอมขี้เกียจช่วยพ่อและจะตอบแทนที่ช่วยเหลือ
ไม่มีโอกาสฉันไม่อยากให้อยู่เฉยๆเท้าสวยๆของฉันสกปรกหรอกนะ
ถัดมาอีกหน่อยมีบ่อน้ำน้องสาวน้อยจอมขี้เกียจช่วยทำความสะอาดและจะตอบแทนที่ช่วย
ได้ยินบอกนะ
<coughs> อยากทำงานค่ะ อยากทำงานอยากขายของ
ฉันไม่อยากให้อยู่เฉยๆเท้าของฉันสกปรกหรอกนะ
ถัดมาอีกหน่อยมีสวนของสาวน้อยจอมขี้เกียจ
แต่ว่า มีข้อแต่ด้วยนะคะ
จะตอบแทนที่ช่วย
อุปสรรคเยอะเหลือเกินค่ะ
หลังเดินเสียงดังและไม่แคร์ในต้นไม้ฉันไม่ยอมให้มันสวยๆเท้าสวยๆของฉัน สกปรกอีกไหม บ้านหลังหนึ่งอยู่ณที่สาวน้อยจางอีเอียขอพระในบ้านของเทพธิดาทั้งเจ็ดนั่นเองเหมือนคู่กัน
อยากกลับไปขายขนมค่ะ ไม่แน่สิ้นเดือนนี้ค่ะ จะกลับไปขายขนม
ตอนนี้เข้าห้องที่เธอ
กลับไปขายขนมต่อค่ะ
สาวน้อยจอมอีเอียยอมรับข้อเสนอ เธอไปลงมือทำความสะอาด
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่ติ๊กจ๋านะคะ วันนี้แม่ติ๊กจ๋าก็อิ่มแล้วค่ะ ว่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาเมาส์มอยกันต่อนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปทั้งตัว